พาไปดูที่ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก เมื่อคืนนี้ปรากฏว่ากลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับเบลเยียมครับกลับมาถล่มไอร์แลนด์ขาดลอย สาม ประตูต่อศูนย์ครับ ในการแข่งขันของรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองกลุ่ม E ที่สนามสตาร์ดเดอบอกโดในเมืองบอกโดครับเบลเยียมนัดแรกพ่ายอิตาลีมา ศูนย์ต่อสอง เจอกับไอร์แลนด์ที่เสมอสวีเดนมา หนึ่งต่อหนึ่ง เกมนี้ครับนักเตะเบลเยียมครองเกมได้เหนือกว่ามากบุกถล่มอยู่ข้างเดียวก่อนจะต้อนเอาชนะทีมยักษ์เขียวไปขาดลอยครับ สามต่อศูนย์ จากการเหมาสองลูกของโรเมลูลูกากูนาที สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบ อีกลูกได้จากลูกโหม่งของอักเซลวิเซลนาที หกสิบเอ็ด ครับเบลเยียมมี สาม แต้มจากชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง รั้งอันดับ สอง ของกลุ่ม E และสุดท้ายเบลเยียมจะพบกับสวีเดนส่วนไอร์แลนด์ตอนนี้มีเพียงแค่แต้มเดียวต้องลุ้นเข้ารอบด้วยการเก็บ สาม แต้มเหนืออิตาลีซึ่งคว้าแชมป์กลุ่มเข้ารอบไปแล้วนะครับ ผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ทั้งหมด สาม คู่ครับกลุ่ม E เบลเยียมชนะไอร์แลนด์ สามศูนย์ กลุ่มนี้อิตาลีเป็นจ่าฝูงและเป็นแชมป์กลุ่มเข้ารอบไปแล้วมี หก แต้มเต็มครับส่วนกลุ่ม F ไอร์แลนด์เสมอกับฮังการี หนึ่งหนึ่ง และโปรตุเกสครับโรนัลโดพลาดจุดโทษไปอย่างเหลือเชื่อในการยิงชนเสาทำให้เสมอกับออสเตรียแบบไร้สกอร์ ศูนย์ศูนย์ ตอนนี้ทีมเต็งแชมป์ของกลุ่มอย่างโปรตุเกสนั้นยังคงหา สาม แต้มไม่เจอครับ